ความลับของปาฏิหาริย์ ในโลกนี้มักจะมีเรื่องราวการรักษาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เห็นกันอยู่ตลอดตั้งแต่โบราณจนถึงทุกวันนี้ ดังที่หญิงสาวผู้หนึ่งได้เผชิญกับตัวเอง โดยทุกวันพระเธอจะนำผลไม้และเครื่องข้าวหวานจำนวนมากไปที่วัดแห่งหนึ่ง โดยเธอจะนำไปถวายแด่พระประธานขนาดใหญ่ที่ผู้คนเล่าลือกันนักหนาว่าศักดิ์สิทธิ์หาที่เปรียบไม่ได้เธอเล่าว่าเมื่อก่อนเธอเป็นใบ้พูดไม่ได้แม้สักคำเดียวเธอมีความฝันว่าอยากจะได้ยินเสียงของตนเองอยากร้องเพลงได้เหมือนคนอื่น แม้พ่อแม่ของเธอจะนำเธอไปปรึกษากับหมอหลายแห่ง แต่ทุกแห่งต่างลงความเห็นเดียวกันว่าเธอไม่อาจพูดได้แล้วในชาตินี้เธอเสียใจมากแต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรได้แต่มาวิงวอนขอให้พระประธานในวัดนี้ช่วยเหลือให้ความปรารถนาของเธอเป็นจริง ซึ่งเธอได้ทำติดต่อกันบ่อยครั้งเป็นเวลาเกือบปี จู่ๆวันหนึ่งเธอตื่นขึ้นมาก็พบว่าเธอสามารถพูดได้แม้จะไม่ชัดถ้อยชัดคำก็ตามเธอรู้สึกดีใจมากและคิดว่านี่เป็นพรจากพระประธานที่เธอกราบไหว้ขอพร ตั้งแต่นั้นมาเธอจึงหมั่นมาทำบุญถวายอาหารและสิ่งต่างๆแก่พระประธานองค์นี้เป็นประจำในฝั่งยุโรปเองก็มีเรื่องเกี่ยวกับชายชราผู้หนึ่งที่ป่วยเป็นโรคปอด จนใครๆคิดว่าคงอยู่ได้อีกไม่นานแต่ก็มีปาฏิหาริย์ทำให้เขากลับมามีสุขภาพแข็งแรงได้อีกครั้ง โดยเหตุนั้นเกิดจากการที่ลูกชายของชายชราผู้นี้ได้เดินทางไปยังเมืองข้างๆแล้วพบบาทหลวงผู้หนึ่งทั้งสองได้สนทนากันโดยลูกชายของชายชราได้เล่าถึงอาการป่วยที่น่าเป็นห่วงของผู้เป็นพ่อให้บาทหลวงฟัง บาทหลวงเองก็ได้ยื่นไม้กางเขน ให้กับ ชายผู้นั้นจากนั้นก็ได้เล่าถึงอำนาจอภินิหารของไม้กางเขนอันนี้ว่าที่ผ่านมาได้รักษาผู้ป่วยที่เป็นโรค ต่างๆให้รอดชีวิตมาแล้ว นอกจากนั้นก่อนหน้านี้ก็ยังเคยรักษาผู้ป่วยอื่นๆอีกมากมาย เพียงแค่เอาไปบูชาด้วยความเคารพรัก นึกถึงและสวดอ้อนวอนต่อพระเจ้าให้มาช่วยเหลือเท่านั้น พอชายหนุ่มเอาไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์มอบให้แก่ผู้เป็นพ่อพร้อมทั้งเล่าเรื่องความ มหัศจรรย์ของไม้กางเขนนี้ฟัง ชายชราถึงกับเชื่อว่านี่เป็นโอกาสรอดของตนเอง เขากำไม้กางเขนไว้ในมือและนอนสวดอ้อนวอนพระผู้เป็นเจ้าอยู่บนเตียงด้วยความตั้งใจยิ่ง เวลาผ่านไปไม่ถึงอาทิตย์ชายชราก็สามารถลุกขึ้นมาจากเตียงและกินอาหารได้อย่างปกติ นั่นจึงทำให้ชื่อเสียงของกางเขนศักดิ์สิทธิ์อันนั้นเป็นที่กล่าวขวัญไปทั่ว จากสองเหตุการณ์นี้ ล้วนเกิดจากอำนาจพลังจิตของจิตใจทั้งสิ้นหาใช่ปาฏิหาริย์ใดๆไม่ การที่คนเรามีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า ย่อมจะทำให้สิ่งที่ตั้งใจหวังเอาไว้นั้น บรรลุผลได้ อาการเจ็บป่วยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รักษาด้วยจิต แม้จะเจ็บป่วยเป็นอะไรก็ตาม หากได้รับพลังจิตที่เข้มแข็งมากพอ ย่อมจะหายขาดได้อย่างน่าอัศจรรย์ และนั่นก็คือความลับของปาฏิหาริย์